สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 365 นะครับมีพระสวยๆ 22 รายการมานำเสนอนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันที่ 14 นี้อย่าลืมนะครับกดติดตามกันไว้นะแอดไลน์กันไว้นะครับเผื่อ จะได้ส่งง่ายๆนะครับผมแจกพระฟรีนะวันที่ 14 นะครับทั้ง 2 EP เลยนะ ปิดฟรีส่งฟรีนะครับนี่เรามาเริ่มในการเสียตังค์กันก่อนนะ365นะครับ นี่นะครับ รายการที่1นะครับเป็นผ้าสมเด็จนะครับ ภาพไม่ชัดขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับรายการที่1นะครับ รายการที่2ก็ยังเป็นผ้าสมเด็จอยู่นะครับนี่นะครับ ชัดๆนะ ขอบคุณพี่ท่านหนึ่งนะบอกว่าผมไลฟ์ไวไปนิดหนึ่งขอบคุณมากเลยนะครับ ติชมได้นะครับ ผมเริ่มหัดทำนะนี่รายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นผ้าสมเด็จนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรายการที่3นะครับ รายการที่4ก็เป็นผ้าสมเด็จนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ รายการที่4นะครับ รายการที่5เป็นผ้าขุนแผนบ้างนะครับเป็นผ้าขุนแผนเนื้อผงนะครับลงบอลทองนะครับ ผงพายกุมารนะครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ มีตะกรุด2ดอกด้านหลังนะครับ เป็นหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ อันที่5นะครับ รายการที่6ก็ยังเป็นผ้าขุนแผนอยู่นะครับ นี่นะครับ ขุนแผนเนื้อผงนะครับ ด้านหลังเรียบนะนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับรายการที่6นะครับ รายการที่7เป็นผ้าหูยานนะครับเนื้อชินนะครับ มีระเบิดนะครับมีระเบิดนิดๆนะ นี่นะครับรายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวด มีหูนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นผ้าหล่อนะครับอันนี้เป็นผ้าหล่อนะดูว่าเป็นผ้าหล่อนะครับ เพราะเขามีช่อนะครับ เป็นผ้าหล่อหลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือนะครับมีหูบนนะครับ ปีอะไรยังไงนี่ไม่มีข้อมูลเลยนะครับรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นพระเนื้อชินนะครับ พระพุทธ25พุทธศตวรรษนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ เป็นเนื้อชินนะครับเป็นเนื้อดีบุกนะนี่ รายการที่9นะครับ นี่เป็นรายการที่9นะนี่นะครับ รายการที่10เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ ด้านหลังมียันแบบนี้นะครับตัดช่อนะครับเป็นพระหล่อตัดช่อนะครับ เป็นรายการที่10นะครับเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่11อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะแต่ว่า มันจะขุ่นๆหน่อยพลาสติก เป็นหลวงพ่อจงออกวัดประสาทนะครับเป็นเลี่ยมเก่ามานะครับแต่ว่า พระจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าพลาสติกเขามัวนะครับ อันนี้พลาสติกมัวนะครับเป็นรายการที่11นะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อจงนะครับ พลาสติกเขาเหลืองๆมา รายการที่12เป็นผ้าเนื้อดินนะครับ เป็นผ้ากุธามะปางเนื้อดินนะครับ กุวัดสตือพิษณุโลกนะครับนี่เป็นเนื้อดินนะครับกุวัดสตือนะครับ รายการที่12นะครับ รายการที่13 <coughs> เป็นผ้าหล่อนะครับ หล่อชินราชนะครับหล่อ ทองเหลืองนะครับ ก้นก็มีต่อโค้ดอย่างนี้เลยนะครับรายการที่13นะครับ รายการที่13รายการที่14เป็นเหรียญนะครับต่อโค้ดข้างๆนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองดำวัดท่าทองอุตรดิตถ์นะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ นี่นะครับ ปี40นะครับกระไหลทองนะครับรายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับนี่ ก้นอุดกิ่งนะเขย่ามีกิ่งนะครับมีกิ่ง นี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหล่อทองเหลืองหลวงพ่อทบชนแดนนะครับ นี่นะครับ รายการที่16เป็นพระเนื้อดินนะครับ คล้ายเป็นเนื้อดินแม่ย่านะครับ เป็นพระกุนะครับ เป็นพระกุนะครับ เนื้อดินแม่ย่านะครับรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นเหรียญนะครับ นี่ทำไมมัว นี่นะครับ เป็นเหรียญด้านหน้าเขียนว่า DDD นะครับ ด้านหลังเป็นพ่อชินราชนะครับ รายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับองค์จะใหญ่นิดนึงนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับนี่เป็นเนื้อผงนะครับเพราะมีรอยกระเทาะด้านบนนะครับนี่ เป็นขุนแผนเคลือบนะครับรายการที่18นะครับนี่ ขุนแผนเคลือบนะครับรายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นพระ กำแพงเพชรนะครับเป็นนางกำแพงเพชรเนื้อดำนะครับ รายการที่19นะครับ ที่19นะครับ รายการที่20เป็นผ้าปิดตานะครับ เป็นผ้าปิดตาเนื้อผงว่านนะครับ หลังแบบนะครับเป็นหลังแบบนะ นี่นะครับครบ20รายการนะครับ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการที่21นะครับผมเรียกไม่ถูกนะว่าเป็นผ้าอะไรนะองค์ใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย เลี่ยมพลาสติกมานะครับความสูงอยู่ที่ นี่นะครับ ตก3นิ้วเลยนะครับยืนอย่างนี้เลยนะครับผมเรียกไม่ถูกนะพระอะไร ได้มาอย่างนี้ก็ไล่ไปอย่างนี้นะอันนี้เอา300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเพราะองค์เขาใหญ่หน่อยนะ นี่นะครับ รายการที่21นะครับส่วนรายการที่22เป็นงั่งนะครับ นั่น หัวเข่าเบลอเลย นี่ ด้านหลังมีหูนะครับห่วงมีห่วงอย่างนี้ครับนี่ เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับอันนี้ผมเอาที่400บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณ นี้นะครับ ไม่ถึงนิ้วนะครับครึ่งนิ้วกว่าๆนะครับส่วนสูงอยู่ที่ เกือบ2นิ้วนะครับประมาณ2นิ้วนะครับ เป็นงั่งนะครับเป็นงั่งนะครับนี่ ศิลปะแปลกดีนะครับนี่ผมเอา400บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบ22รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับวันที่14นะครับผมแจกพระส่งฟรีด้วยนะครับขอบคุณครับ